EP สุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็
อ๋อให้พี่บุ๋นพี่เปรมก่อน
โอเคครับผมอ่ะก็หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก Revamp The Undead Story นะครับผมก็วันนี้เป็น Final EP แล้วเนาะ
ใช่ครับ
หมดก็มีหมด 10 ตอนด้วยกัน
ครับผม
ก็วันนี้มาร่วมส่งท้ายความทรงจำแล้วก็ร่วมส่งท้ายตัวละครไปกับพวกเรานะครับผม
ครับผมแล้ววันนี้พวกเราก็มีงานFinal EP Fan Meeting นะครับ
ใช่
ที่จัดขึ้นในโรงภาพยนตร์
ใช่
ใช่ฮะก็พวกเราเองก็รู้สึกดีใจครับที่แบบว่าซีรีส์ผมยังจำพวกเรายังจำตั้งแต่วันแรกที่ on air ได้เลยอยู่เลย EP แรกเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวมาถึง EP 10 แล้วก็รู้สึกดีใจ แล้วก็แฟนๆเขาก็ให้การสนับสนุนและตอบรับที่ดีมากๆครับดีใจ
ครับผม
แล้วคนอื่นล่ะคะเป็นไงบ้าง เอาใครดีน้องมาร์กอ่ะน้องมาร์กน้องมาร์ค
ครับผมก็วันนี้ก็เดินทางมาจนถึง EP สุดท้ายแล้วเป็น Final EP ครับผมก็ดีใจแล้วก็พวกเราทุกๆคนก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะครับผมก็ดีใจตอนนี้เป็นตอนจบแล้ว แล้วก็จะได้ดูพร้อมกับแฟนๆทุกคนด้วยครับ
ครับ
บาร์โค้ดล่ะคะ
ครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่ซีรีส์เดินทางมาถึงจุดจบแล้ว ก็
จุดจบเลยเหรอ
ตอน
ตอนพอ
ก็รู้สึกว่า
ยังไม่จุดจบ
คือเสาร์หน้าเราก็จะไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อีกแล้ว
ครับ
แต่ว่าก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
ครับ
ก็รู้สึกอยากกลับไปดูอีกเยอะๆเลย
ครับ
คิดถึงตัวละครมากๆครับ ทุกๆคนเลย แล้วก็นึกถึงช่วงเวลาที่เราผ่านมาด้วยกัน
อืม
ช่วงเวลาที่เราไปแต่ละโล
อืม
แล้วก็ทำงาน
ครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับ
อ่ะแล้ว EP นี้มันจะเป็นยังไงบ้างคะอ่ะน้องอ่านกับสแตมลอง spoil
EP 10
นิด
spoil เหรอครับ
ๆแฟนๆดู
ถ้าเรื่อง spoil นี่ถ้าผม spoil เนี่ย มันอาจจะไม่ spoil มันอาจจะเป็นการบอกไปเลย ดังนั้นนะครับผมก็อยากให้รอติดตามครับ เพราะว่าผม spoil ไม่ค่อยเก่ง spoil ผมก็เหมือนบอกอะจริง
ช่วยน้องไหมคะ
ๆใช่ครับ
ค่ะแล้วน้องสแตมล่ะ
ก็ EP นี้นะครับ จะเป็น EP ที่ทุกคนได้เห็นแวมไพร์ครับ
ขอบคุณมาก
เห็นทุก EP นะ ไม่ถ้าดูจาก trailer แล้วอะครับของ EP 9 ก็คือจะเห็นแล้วว่า อาจจะเกิดการปะทะครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นใช่ครับก็รอติดตามสนุกแน่นอน
ใช่
สรุปของ hunter เราจะเป็นยังไงบ้าง
hunter ต้องรอด
ฝั่งทางนู้นบ้างอ่ะพี่กระปุกบ้างค่ะ เป็นยังไงดีคะ EP สุดท้าย
EP สุดท้ายเหรอคะ หนูว่าเอาเป็นว่าให้ทุกคนรอลุ้นดีกว่า ว่าใครเป็นทีมแวมไพร์หรือว่าใครเป็นทีม hunter อาจจะมีคนชนะหรือว่าเราอาจจะเสมอกันก็ได้
ครับ
คือมันจะเป็นบทสรุปของเรื่องแล้วครับผมก็คือว่าแวมไพร์กับตัว hunter เนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้ไหมหรือต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหายไปอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ผมก็บอกเลยว่า EP นี้จะเป็นซีนแอคชั่นใหญ่ที่สุดในเรื่องแล้วครับผมคือเยอะมากๆตอนที่ถ่ายคือหลายประมาณหลายชั่วโมงอะ4-5 ชั่วโมงกับซีนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
ครับ
EP สุดท้ายนี้แฟนๆจะต้องเตรียมใจเตรียมที่จะมาเจอกับอะไร ให้ใครตอบดีอ่ะ AJJJ ลูก แฟนๆต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะ
เตรียมอะไร
เตรียมใจมาเจอกับอย่างแรก เตรียมใจมาเจอพวกเราแล้วก็ ก็รู้สึกว่าคือต้องเตรียมใจมาเจอกับ จุดจบที่มันกำลังจะเกิดขึ้น หมายถึงว่ามันเป็นบทสรุปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมรู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่แฟนคลับนักแสดงก็ต้องเตรียมใจเหมือนกันครับว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปเนี่ยมันจะเป็นยังไงรอลุ้นไปด้วยกันรอชมไปด้วยกันครับผมนั่นเองครับ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ต้องเตรียมทิชชู่อะไรไหม
ไม่ช่วยกันเลยเหรอ
มันจะเศร้าไหม
อ๋อ
ในเรื่องเขาเครียดกันหมดเราสองคน
อันนี้เราก็เครียดไปด้วยเลย
จากคำถามกี้เครียดอยู่
แล้วเป็นไงบ้างเพราะผมมองว่าเราสองคนเหมือนเป็นคนคุมความลับด้วย
ใช่ครับเราคุมความลับนะครับเราก็อยากเก็บความลับไปตลอดตอนนี้ก็ยังเก็บ
ก็ยังเก็บอยู่
ยังไม่อยากบอก
ใช่ครับ
เดี๋ยวมันจะโพ่งออกไป
แต่ผมรู้สึกตื่นเต้นครับที่เรามาอยู่จนถึง EP สุดท้ายแล้วแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่พี่ๆเขาบอกไปว่ามันเป็นซีนแอคชั่นแล้วผมก็รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจ มากก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยรอดูว่าซีนต่างๆ มันจะออกมาเป็นยังไงซีนแอคชั่นทุกคนก็ซ้อมกันเยอะมาก ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจดูครับว่าเฮ้ยมันจะมันแค่ไหนมันจะจบยังไงครับผม
รับรองว่าลุ้นแน่นอนครับ
ใช่ครับผม
แล้วที่ผ่านๆมาได้แอบดูคอมเมนต์หรือ feedback อะไรในเทรนด์ของเราบ้างไหมเพราะว่าแต่ละ EP เนี่ยก็ขึ้นเทรนด์ตลอดเลย
ครับผม
ได้แอบดูกันบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างจากแฟน
บุญเชื่อว่านักแสดงทุกคนต้องดูเนาะเพราะ feedback ของแต่ละคนคือเขาก็จะมีเพื่อ feedback ให้เราพัฒนาตัวเองด้วยใช่ครับผมบางจุดที่เราเล่นไปเราอาจจะไม่สังเกตเห็นตัวเอง แต่แฟนคลับที่เขาดูแล้วคอมเมนต์เนี้ยเขาเห็นว่าเอ้ยตรงเนี้ย เขาสงสัยในตัวละครมากกว่าเราอีกอะไรอย่างนี้ใช่ครับผมแล้วก็บางจุดที่ มันเป็น hint ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับก็แบบ พยายามเป็นนักสืบว่าเอ้ยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้บางทีที่ผมอ่านไปอ่ะเจอตั้งแต่ EP แรกๆเลยบางที่เขาทายเนื้อเรื่องทั้งหมดถูก โดยที่เขายังไม่อ่านเลยด้วยซ้ำ คือเก่งมาก ใช่ครับผม
อย่างด้วยความที่บุ๋นเป็นแวมไพร์รู้สึกไงหลายคนมองว่าตั้งแต่ EP แรกจนจะจบแล้วเนี่ยเราหิวทั้งเรื่องเลย เรากินอาหารมากกว่าที่เปรมเป็นคนอีกนะ
ครับคือจริงๆเราอยากให้มันมีความน่ารักในตัวละครด้วยเนาะเพราะเรากลัวมันจะเครียดจนเกินไปก็ถ้าใครดูทุก EP อาจจะเห็นว่าตัวรามินเขากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บ่อยมาก มีซาลาปันด้วยกินหลายอย่างครับผมมีผัดบรอกโคลีอะไรพวกนี้ด้วยคือ <laughs> คือจริงๆก็อยากใส่เพื่อให้มันมีความน่ารักอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบ ตัวแวมไพร์จะต้องกินแต่น้ำสีแดงอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
ตัดภาพมาที่บาร์โค้ดก็คือจะกินแต่น้ำสีแดง
ถูกต้องฮะกินถือแก้วอย่างเดียวเลย
ครับเป็นที่ทีมงานเตรียมให้
ครับ
ผม
ห้าวหาญตลอดเวลา
ครับห้าวหาญ คือด้วยความที่ว่าคีอาเขาเป็นตัวละครที่ เขาเป็นนักสู้ครับ เลือด เลือดพล่านดุเดือดก็
เดือดเลือดพล่านเหรอ
เขาเก่งหลายด้านครับ
ครับ
แต่ก็แลกมาด้วยความที่ว่าเขาเจออะไรมาเขาผ่านอะไรมา ซึ่งก็ในซีรีส์ก็ได้เล่าว่าเขามีปมตอนเด็กครับ
ผมลุ้นทุกครั้งที่เขาตอบ รู้ไหมผมลุ้นมากกว่าในทุกๆวันอีกวันเนี้ย
พี่ก็ลุ้นเหมือนกันพี่คาดหวังมัน
ผมลุ้นมาก
อย่าง
คอมเมนต์แฟน
เขาเป็นนักสู้นี่ผม
เป็นแวมไพร์ที่เข้าแต่ซูเปอร์มาร์เก็ต
ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นนักรักนี่
เอ้ย
เป็นแบบว่าคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่
ดูเพื่อนที่เหลือ
ใช่เป็นคนชอบแบ่งเยลลี่ให้ทุกคนกินเป็นคนน่ารักน่ารักไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
น่ารักเลยล่ะโอเค
เราไม่รอให้เพื่อนเรา confirm เลยเราตอบเองเราเองคนเดียวเลยนะ
น่ารักครับน่ารัก
เอ้ยหนุ่มตีเหรอ
ไม่ครับ
ที่มาเขาบอกว่าเป็นแฟนๆบอกเป็นแวมไพร์ที่ไม่ค่อยได้นั่งในเรื่องนี้
ก็จะมี EP ท้ายๆเพิ่งได้นั่งครับผมมี EP ล่าสุดก็มีได้นั่งทานข้าวกับครอบครัว
ใช่
ใช่ เพราะว่าปกติเราจะต้องยืน
เป็น backup
ใช่ให้เขาตลอด
ใช่จะต้องยืนข้างหลังอะไรอย่างนี้
EP ล่าสุดก็มีนั่งทานข้าวก็เป็นซีนน่ารักน่ารักครับ
แต่เห็นว่าเห็นในกองก็มีการบอกว่าขอนั่งหน่อย
จริงเหรอ
มันก็เมื่อยครับ
มาร์คอะ
อืม
เราจะเป็นโคนันทั้งเรื่องเลยเหรอมาร์คอะ
อะไรนะครับ
มาร์คจะเป็นโคนันทั้งเรื่องเลยใช่ไหมที่ต้องไปตามสืบว่าอะไรนู่นนี่นั่นตลอดเวลา
ก็เราก็ทำงานครับทำงานของเราครับผม
ใช่เขาเป็นพ่อบ้านเหมือนเป็นแบบ
ทำทุกอย่างให้คุณนามิน
ใช่เป็นเลขาของเราอะไรอย่างนี้ใช่เพราะเราจะติดอยู่ที่เขารามินจะติดปันมากเขาเลยแบบให้ตัวอาเม
เมทัศน์
ใช่ครับผมไปทำงานให้เรา
ส่วนของพี่เปรมล่ะ
ครับ
เราไม่ได้กลับบ้านเราเลย ตั้งแต่เราอยู่บนคอนโดเป็นไงบ้าง
ก็คอนโดสบายกว่า
อืม
ครับ
ครับ
บ้านมันชั้นเดียว คอนโดมีหลายชั้น มีดาดฟ้าด้วยก็
ครับ
ครับผมก็
เราดูเองแล้วเป็นไงบ้างเปรมพอเราดูเราแรกๆหลังๆเริ่มแบบว่านี่เราดูแล้วเป็นไงบ้างรีวิวตัวละครเรา
อ๋อผมว่าปันก็คือหลายคนน่าจะได้มองในมุมมองของปันเยอะซะส่วนใหญ่นะเพราะดำเนินเรื่องผ่านตัวละครผมค่อนข้างเยอะก็ตัวละครปันก็ผมว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามีจุดยืนที่แบบแข็งแรงตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายเลย แล้วผมดูช่วงแรกคือเขาแบบจะเอาอย่างนี้เขาก็ต้องอย่างนี้ พอไปถึงช่วงท้าย คือเขาจะอย่างนี้เขาก็จะอย่างนี้เท่านั้นครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบมุ่งมั่นนะมุ่งมั่นมาก
เราเล่นแล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
ๆเต็มเต็มอะไรครับ
เต็ม10
สัก2ครับ
โอ้
แป๊บนึงอีก8ที่ไว้ที่ใครลูก
8เอาไว้ในอนาคตฮะ
ทำไมถึงให้แค่2อ่ะ
ก็โอ้อีกไกลครับการแสดง อีกเยอะฮะดูตัวเองก็แบบหมายถึงว่าตัวผมเองผมดูผมก็ขัดตัวเองเยอะมากหมายถึงว่าดูการแสดงของตัวเองนะครับ ก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วเป็นการเรียนรู้ไปฮะ
แต่เรื่องนี้เราพูดเยอะขึ้น
พูด
เรามีบทพูดเยอะขึ้น
ก็ไม่เยอะนะฮะพูดน้อยอยู่นะ น้อยนะฮะน้อย
เยอะครับ
เยอะ
เยอะเหรอฮะ
เยอะ
เยอะครับ
เป็นนักพูดฮะ
ก็สู้
ใช่
อ่านก็เยอะอยู่เพลงก็เยอะ
ใช่อาจจะ
แล้วสแตมเป็นไงบ้าง
ดีครับ
EP นี้เราจะได้สมหวังกับพี่เราไหมหมายถึงว่าหลังจากที่ตามหากันไปตามหากันมาพี่หาย
ก็เจอกันแล้วใช่ เราเจอกันแล้วเนี่ย
เจอแล้วครับ ใช่
หมายถึงยังไง
เป็นไงบ้างแบบว่าแบบ
อ๋อ
หายไป
ดีครับกับพี่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆซึ่งเห็นได้ ซึ่งเห็นได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่ EP 1จน
ครับ
จะ EP สุดท้ายนะครับก็คือ พี่ชายเลือกผู้ชายมากกว่าผมครับ
อันนี้ความในใจของน้องชาย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ทิ้งให้ผมกินมาม่าอยู่บ้านคนเดียว
โอเค
แต่เราได้นั่งไหมเราได้นั่งไหม
อ๋อนั่งเรานั่งครับ
ได้นั่งเป็นผมมาคนเดียวไม่ได้นั่ง
ทุกคนได้นั่งครับยกเว้นมา
ครับผม
เมทัศน์ไม่ได้นั่งเลยได้นั่งอยู่ประมาณ3วิแล้วปุ๊บ
ถามพี่นิวแล้วทำไมให้ยืนตลอดเวลา
อะไรนะครับ
ต้องถามพี่นิวแล้วทำไมให้ยืนตลอดเวลา
นั่นน่ะสิครับ
ส่วนเค เราเป็นผู้กุมความลับแล้ว ยังไง
โอ้โหหนักใจเลยครับแต่ EP นี้เดี๋ยวผมทำให้มาร์คนั่งเองก็ได้ครับ ล้อเล่นล้อเล่น
หมายถึงพี่จะเอาเก้าอี้มา
ใช่เอาเก้าอี้มาให้ ก็เป็นคน เบื้องหลังทุกอย่างครับก็คอย คือตัวเราเป็นตัวหลักในการที่ hunter กับแวมไพร์ทะเลาะกันเลย ใช่ครับก็ค่อนข้าง หนักใจเหมือนกัน EP นี้ก็เดี๋ยวรอดูครับ
แต่ของเราก็ทุก EP เลยนะ
ก็จริง แต่หมายถึงว่ารอบนี้เป็นแบบ พูดได้ขนาดไหนเนาะ
อาจจะพูดยังไม่ได้
ใช่
ให้รอดู
รอดูดีกว่า
พี่เคแบบสำคัญมากกับ EP สุดท้ายครับ
แสดงว่าเราต้องเฉลย
เราต้องเฉลยแล้วล่ะครับ EP สุดท้าย
หลวงพ่อคือใครใช่ไหม
อะไรนะครับ
หลวง
หลวงพ่อ
ต้องเฉลยแล้ว
เฉลยไปแล้ว
เฉลยไปแล้ว
ใช่
ส่วนมา กระปุก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเราสวยที่สุดแต่เราก็ จะเลือกฝั่งไหนก่อน
สวยสุดเลย
เราจะอยู่ฝั่งไหน
หมายถึงว่าจะอยู่แวมไพร์หรือ hunter เหรอคะ เราอยู่ hunter อยู่แล้วแต่ว่าเราก็มีหัวอกที่มีความเข้าใจฝั่งแวมไพร์ด้วยเพราะว่าเราก็รู้ว่าเพื่อนเราไปแอบรักกับเขาอ่ะ เราก็แบบเหมือนเรายืนอยู่ตรงกลางอ่ะใช่
แล้วเราอ่ะ
คือเหมือนถ้านักแสดงทั้งหมดอ่ะแค่ตัวละครทั้งหมดในเรื่องค่ะเหมือนตัวเอลีจะเป็นตัวละครที่อยู่ตรงกลาง
ครับ
มากก็คือ เราเป็นเพื่อนกัน3คนเราก็เข้าข้างทั้งเพื่อนที่จะเป็น hunter และเพื่อนที่อยากจะช่วยแวมไพร์คือเข้าใจทุกคนค่ะเอลีจะเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเวลาเล่นจะรู้สึกว่าต้องทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าไม่น้อยใจในตัวของเอลีต้องพยายามเข้มแข็งทั้งที่บางทีก็อยากได้ ได้การดูแลบ้างได้การปรึกษาบ้าง
ครับ
แต่ก็ต้องเป็นคนทำให้เพื่อนๆ
อืม ครับ
ค่ะ เป็นสาย support ค่ะ
อ่ะเจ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  EP สุดท้ายเราจะมีอาวุธอะไรที่มา support ในการสู้รบครั้งนี้
ผมว่า ทุกคนนะครับเขามีปัญหาของตัวเองใช่ไหมครับพวกผมอะก็มีครับ
อ๋อเรามีปัญหาด้วย
คือเขาจะแบ่งฝั่ง hunter แวมไพร์
อ่า
พวกผมเนี่ยตีกันเองนะแวมไพร์แวมไพร์ไม่สน
ก่ อนจะเคลียร์กับเขาเนี่ยผมต้องเคลียร์กันก่อน
แค่เคลียร์กันก่อน
อ๋อก็คือต้องคุยกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมา
คุยกันก่อนเพราะบางที เราแบบว่าเอ้ยแผนเราไม่ลงล็อก
ใช่ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะนี่หรือเพราะผมอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
เราต้องจัดการกับสองคนตัวเองก่อนเงี้ยครับ
อ่า
ใช่
อันนี้มันในเรื่องหรือใน
อันนี้ข้างนอกเรื่องทั้งในเรื่อง
ตัวจริง ก็คือเข้าไปถึงก็คือเล่นไปเลย
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ชินมา
แบบคือผมจะเป็นคนที่สองคนจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเจออะไรเราก็ต้องแก้ตอนนั้นแต่เราอาจจะวางแผนน้อยกว่าคนอื่นไปหน่อย
อืม
ใช่
ครับผมก็เลยต้องค่อยมาดูกันว่าเอ้ยเราจะเป็นยังไงต่อครับผมแต่จริงๆแล้วเราก็อยากจะงัดทุกอย่างที่มีให้สู้ครับ
อืม อ่า
อืม
สรุปเราเล่นเป็นตัวเองหรือเล่นเป็นตาม character
พี่ว่ายังไงดีครับ
พี่ว่าเล่นเป็นตัวเองเลยเถียงกันเรื่องพี่น้อง
ครับ
นอกจากแฟนไทยแล้วก็มีแฟนอินเตอร์ด้วยรู้สึกไงที่มันแบบว่าดังไปไกลขนาดนั้น
โอ้ก็ แฟนอินเตอร์ดัง คือดังมากเลยเนาะคือ ในแท็กในเทรนด์อย่างเงี้ยก็คือมีภาษาอังกฤษมี
ครับ
อืม
ภาษา
ใช่
ไม่ใช่มีแค่อังกฤษคือมีสเปนด้วยแบบไปทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งเอเชียก็มี
อ่าใช่
ก็ขอบคุณพวกเขามากๆเลยครับผม
จริงๆเขาเมนว่าเขาชื่นชอบอะไรในซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่ามัน
ที่เราได้ตามมา
บางทีมันตรง type ของเขาด้วยใช่ครับผมอย่างจะมีที่เห็นเยอะๆก็จะมีลาตินอเมริกายุโรปอะไรอย่างเงี้ยโซนเอเชียก็มี ผมว่าคือบางคนเขาอาจจะชอบในแนวแฟนตาซีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันตรง type เขาเขาเลยแบบอยากสนับสนุนใช่ครับผมคือเราเห็นหมดนะที่ทุกคนแบบคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมก็ขอบคุณจริงๆที่
ครับ
ทำให้รู้ว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยมีคนที่ดูเยอะขนาดนี้ ใช่ครับผม
สุดท้ายแล้วมีใครจะฝากไหมเพราะบัตรโซเอาด้วยแล้วก็จะจบแล้ว
ก็ฝากด้วยนะครับกับ Revamp The Undead Story ใน EP สุดท้ายแล้วครับก็วันนี้แหละครับผมยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยมาร่วมส่งท้ายซีรีส์ไปด้วยกันครับผม
ใช่
ก็แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่มาดูพร้อมกันในวันนี้ครับผมก็บัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยก็พวกเราทุกคนขอบคุณสนับสนุนที่มีให้พวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษไหม
เดี๋ยวให้น้องบาร์โค้ด
ได้
บาร์โค้ดครับผม
ขอบคุณภาษา
ได้ ครับ So
speak English a little bit
for international fans, thanks for your big support. Today is the final day of Revamp the Undead Story, and I hope you guys have a lot of happiness, and the ticket were sold out, so thanks a lot and have a good day today. ครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ